ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการประมาณค่าแบบช่วงโดยใช้ตารางการแจกแจงแบบ T นะครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า T distribution นะครับ เขียนแบบนี้ นะครับ T distribution ทำไมเขาถึงใช้ การแจกแจงแบบ T นะครับ เพราะว่าเราใช้ในกรณีที่ เราไม่ทราบค่าความแปรปรวนนะครับ กรณี ไม่ทราบ ความแปรปรวน นะครับ อันนี้คือการนำไปใช้เนาะ ความแปรปรวนหรือว่า S หรือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกำลังสองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับ การ ทำโจทย์เนี่ย เราจะใช้ตารางค่า t เป็นหลักนะครับ ซึ่งตารางค่า t เนี่ยมันจะมีอยู่ในข้อสอบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเสกตารางค่า t มาเลยแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้คือตารางค่า t นะครับ ที่เราใช้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ เราไปดูโจทย์ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็โจทย์เขาให้ตัวแปรสุ่ม t มา มีการแจกแจงแบบ t โดยที่ เขาให้ df เท่ากับ 16 นะครับ df คืออะไร ตัวนี้ก็คือ degree of freedom นะครับ degree เขียนไง <laughs> degree of freedom แบบนี้ degree of freedom นะครับ ก็คือเท่ากับ n ลบ1 n คือจำนวนประชากรนะครับ ซึ่งข้อนี้เขาไม่ได้สนเรื่องจำนวนประชากรเท่าไหร่หรอก เขาให้ df มาเท่ากับ 16 นะครับ เมื่อเขาให้มาเท่ากับ 16 เนี่ย เราก็ไปดูในตารางเลย ตรงนี้ บรรทัดนี้นะครับ ทีนี้ โจทย์ข้อแรกถามว่า เขาให้หาป๊อปที่ t น้อยกว่า 2.12 นะครับ ป๊อป t น้อยกว่า 2.12 นะครับ เท่ากับ 1 ลบด้วยอัลฟานะครับ อัลฟาคืออะไร อัลฟาคือค่าที่ได้จากการเปิดตารางนะครับ ป๊อปที่น้อยกว่า 2.12 ใช่ไหม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ ก็เราก็เลื่อนขึ้นไปดูว่าเราได้ค่าอัลฟาเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นแถบของค่าอัลฟาเนาะ ค่าอัลฟาที่เราได้เนี่ยก็คือ 0.025 เนาะ แทนเข้าไปเลย ฉะนั้นคิดมาก็จะได้ 0.975 ป่ะ 0.975 นะครับ ไปที่ข้อ 2 ข้อนี้จะพลิกแพลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากหรอก เราจะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับข้อที่แล้ว แค่ว่าหน้า 2.21 เนี่ยมันจะเป็นลบนะครับ นี่ตรงนี้มันจะติดลบ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น แบบนี้นะครับ t มากกว่า 2.21 นะครับ ซึ่งพอเราพิจารณาเมื่อ t เนี่ยมากกว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น t เล็ก เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น t เล็ก อันนี้คือกรณีที่ เราพิจารณา t ใหญ่น้อยกว่า t เล็กเนี่ยมันจะพิจารณาแบบนี้นะครับ แบบนี้ แต่เมื่อเราพิจารณา t ใหญ่มากกว่า t เล็กเนี่ยเราจะใช้เป็น อัลฟาเฉยๆเลยนะครับ ทีนี้ค่าอัลฟาที่เราเปิดตารางมาได้เนี่ย ที่เท่ากับ 2.21 เนี่ยก็คือ 0.025 นะครับ ตามนี้เลย ก็จบแล้วสำหรับข้อ 2 นะครับ ไปที่ข้อ 3 นะครับ ก็ยากขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก็เชื่อว่าไม่ยากเกินมือพวกเราหรอกครับ ข้อนี้ก็เดี๋ยวผมเขียนโจทย์ก่อนแล้วกัน ข้อนี้ เราจะแยกเป็นกรณีที่ p t ใหญ่นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 2.583 ลบกับ p ที่ t มากกว่า 2.120 นะครับ แบบนี้ ก็จะเท่ากับ ตรงเนี้ยจะเป็น 1 ลบอัลฟาของ 2.583 ลบกับ อัลฟา ที่ 2.12 นะครับ ได้เท่ากับ 1 ลบ อัลฟาที่ 2.583 เท่าไหร่ครับ 2.583 ตรงนี้เนาะ ก็จะได้อัลฟาเท่ากับ 0.010 นะครับ 0.010 ลบกับอัลฟาที่ 2.12 นะครับ จากข้อเมื่อกี้เลย 0.025 เราก็จะได้ 0.965 หรือเปล่าครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จบแล้วสำหรับโจทย์ที่เป็น ให้หาค่าป๊อปอะครับ เราไปลองทำโจทย์ปัญหาดูบ้างไหม อันนี้คือโจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหาแล้วก็การนำไปใช้นะครับ โจทย์ถามว่าสุ่มลำไยกระป๋องยี่ห้อหนึ่ง ที่มีน้ำหนักแบบแจกแจงปกติมาเนี่ย ให้มา 12 กระป๋องใช่ไหม แล้วก็ชั่งน้ำหนักแต่ละกระป๋องเนี่ยได้เท่ากับ 135 กรัม เป็นน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนเนี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับ 10 กรัม ถ้าเลือกมา 1 กระป๋องเนี่ย ความน่าจะเป็นที่จะได้ ลำไยกระป๋องเนี่ยน้ำหนักมากกว่า 149 กรัมเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เวลาเราเจอโจทย์แบบเนี้ยเราก็เขียนเลย อันเนี้ยเขาให้มาเป็นจำนวนประชากรใช่ไหมn แล้วก็ น้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยก็คือ x bar ตรงนี้ก็เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ได้แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นให้เป็น x เนาะ ตรงนี้ให้เป็น x นะครับ ขั้นแรกหา degree of freedom ก่อนนะครับ degree of freedom เท่ากับ n ลบ1เท่ากับ 12 ลบ 1 เท่ากับ 11 นะครับ ทีนี้เราก็ เปิดตารางนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ขีดมาร์กเอาไว้เลยว่า เราจะใช้ degree of freedom อันไหนนะครับ เพื่อให้ดูง่ายเนาะ ทีนี้ เราก็ให้ ป๊อป ของ x มากกว่า 149 เท่ากับป๊อปของ t มากกว่า x ลบ x bar อันนี้เป็นสูตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็เป็น t มากกว่า x เนี่ยก็คือเท่าไหร่ 149 149 ลบ x bar เท่ากับเท่าไหร่ 135 แบบนี้ ส่วนเบี่ยงเบนได้เท่าไหร่ครับ 10 กรัมเนาะ แล้วก็ p t มากกว่า อันนี้กดเครื่องคิดเลขนะครับ ผมก็คิดเลขเร็วเลย 1.4 ตรงนี้ก็จะเป็น เมื่อเราพิจารณา ป๊อปของ t ใหญ่มากกว่า t เล็กนะครับจำเอาไว้เลยก็จะเป็น อัลฟานะครับ ป๊อปของ t มากกว่า 1.4 เราไปดูตารางนะครับ ได้ประมาณนี้ปะ ใกล้เคียงสุดแล้ว ก็จะได้อัลฟาเท่ากับ 0.1 เนาะ เท่ากับ 0.1 นะครับ ฉะนั้นเราก็ตอบได้เลย โอกาส ที่ จะ ได้ ลำไยกระป๋อง หนักกว่า 149 กรัม เท่ากับ 10% นะครับ ตอบแค่นี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างคร่าวๆของ T distribution นะครับ หรือว่าการแจกแจงแบบ T เนี่ย ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ แล้วก็เอาไป ปรับใช้เอาไป ลองทำดูนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ จุ๊บๆ